เราอะแ่วังเปยเราเลยชิเปลยนอเ็นพีเกงไม่ถชงไหม้ขอมันที่สะท้อนบอกนี่ก่อนดิุเขสะท้อนย่ีเด็กมือดองมือปัดเอาเจมสดเจมส์คูอันนี้หน้าตาไหมอะเออเด็กคนน้อยตมือนะ กินเน้อเฟิรนหอมฟอยลหากินได้ไไอ้เกือกช่ยูไอ้กินเกลมอินดูว่าเอเกลมกินเนือเิรนน่ไงอน่าเเกลมจเินหอใจเห็นเตุน่าเอร็ดนะขอามีดนี่เปนอเดนเไอกินไงห่กินเนือเน ล้ฮะแค่หนึ่งคำแค่ไหนอันนี้จะกินแค่เดียวต้นอมปันเค้กอะ